หนาวลุงยาวหนาวไหมคะ
มาปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ
โอ้ยเปียกตั้งแต่ตก
ในวันที่ฝนตกหนักขอนแก่นนะครับ
ครั้งแรกเลยอะ
ตอนนี้ก็ยังตกไม่หายนะ
หนาวแล้ว
ดูบรรยากาศ เราก็มาแบบสะบักสะบอมนะฝนตกรถติด
ไอ้ว่าจะออกมาไม่ได้แล้วนะน่าจะท่วมถนนหรือเปล่าเนาะ
นี่แต่ก็ มาปล่อยเหมือนเดิมนะ ตอนแรกว่าจะปล่อยพรุ่งนี้ละ
อุ้ยกลัวมันกระโดดมาทางนี้จัง
ลุงยาวบอกว่าเออไม่ตกมา
อย่านะ
อย่านะดิ
ได้อยู่ก็เลย
ไม่ด้วย
เออไม่ใช่ไม่ตกไม่ท่วมว่างั้น
บุ้งบุ้งโอ้โหหงายท้องลงเลย
โอ้โห ปลากบ
ไม่อ้วนจังตรงนี้
เต่าด้วย โอ้โหเต่า
โอ้ ยเด็ก
นี่เราได้ลูกเต่ามาเพิ่มแล้วนะ
เออมากินเลยเออ
กินเลยกินเลย
ไม่ได้อาหารมาเลย
<laughs> เออได้ผักแล้วกินผักอุ้ยดูดูปลาดูกบดูกบแง่กบน้อย
หนักไหม น่ารักจัง
วันนี้ก็
แล้วแต่วันใช่ไหมคะที่จะมีเต่า
ตอนแรกก็จะมีคนมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศ นี่ก็ปล่อยได้แค่ มีลุงยาวกับผมกับขมิ้นมานี่ก็เลทมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็ห้าห้าโมงครึ่งละ
อ้าวไม่ไปขึ้นมากิน กินผักเลยนะ
เต่าน้อยเต่าน้อยเต่าน้อย
<laughs> นี่ก็ เอ้ย รีบไปรีบกลับเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ฝน โอ้โห ดูปริมาณน้ำครับ ปริมาณน้ำขึ้นมาเยอะมาก หลายคนก็จะเป็นห่วงว่าปลามันจะเต็มสระนะครับ ดูดูน้ำซะก่อน โอ้ย น้ำเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวปลามันหาทางไปมันเองนะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ
อันนั้นเป็นหัวเต่าหรือว่าขอนไม้อ่ะ
เดี๋ยวมันก็อยู่เล่นของมันไปเอง
ไหน
เนี่ย
ไหน
โอ้ย หัวเปียกกันเนี่ย
โน่นเต่า
ดูฝายัง
กบที่โน่นโน่น จะลอย
มืดตื้อๆอยู่เลยนะ ยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดเลย ดูบรรยากาศ นี่ปึ๊บ น้ำเต็มสระเลย น้ำเต็มสระเลย นี่ก็ผักน่าจะเป็นลุงยาวเอามาให้เมื่อกี้นะ ผัก เอ้า เจอกันใหม่พระหน้าครับวันนี้ก็ตามสภาพนะครับ โมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ไปขึ้นข้างบน